ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกจะนำเพื่อนๆมารู้จักกับนี่ค่ะ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ไม้อวบน้ำอีกชนิดหนึ่งคือชวนชมที่หลายๆคนเชื่อว่าปลูกแล้วจะร่ำรวยเงินทองนะคะ เขาน่าสนใจยังไงนะคะสำหรับชวนชมนะคะ เราไปดูกันเป็นข้อๆก็ได้นะคะ ก็ เรื่องชื่อเสียงเครื่องหมายการค้านะคะเลยคือของเขาเลยเนี่ยก็คือว่า ดอกเขาเนี่ยมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็หลากหลายสีสันนะคะ มีออกดอกจำนวนมากนะคะในช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ให้ดอกมาก อยู่2ครั้ง ต่อปีนะคะ ประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนมกราคมค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงนี้เลยนะคะ อันนี้มาแอบถ่ายที่สวนของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อท่านชอบชวนชมนะคะ ท่านชื่นชอบมาก แล้วก็ปลูกไว้เยอะนะคะ ขยายพันธุ์มาเยอะนี้มาแอบถ่ายตรงที่ ช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่อยู่ แล้วก็โซนที่เขาไม่ค่อยรักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ <laughs> เขาไม่ค่อยห่วง เราก็มาแอบถ่ายนะคะ มาถึงเรื่องราคานะคะ ปัจจุบันไม้สายพันธุ์นี้นะคะ ในเมืองไทย ไม้ที่แพงที่สุดเนี่ย เท่าที่นกเคยเห็นเนี่ย เขาตั้งราคาไว้ที่ 1 ล้านบาทนะคะ ก็คืออยู่ที่สวนคุณลุงสง่านะคะ เป็นไม้ที่มีการจัดประกวดแทบทุกงานนะคะ ของงานต้นไม้ ได้รับความนิยมมากในเมืองไทยนะ อันนี้ไม่ใช่สวนคุณลุงสง่านะคะ ย้ำอีกทีว่าเป็นสวนของพ่อนกเองนะคะ คุณพ่อเองนะคะ เป็นโซนที่เขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ อันนี้เรามาถ่ายได้ โซนนี้เขาก็อยู่ที่ประมาณ ต้นละ 30 จนถึง 200 บาทไม่เกินนี้นะคะ ก็อันที่ต่อไปนะคะ ฉายาของเขานะคะเลยคือ เขามีฉายาว่ากุหลาบทะเลทรายนะคะ ดูจากดอกได้นะคะ เพราะว่าทนแล้งดีนะคะ แล้วก็เป็นพืชอวบน้ำเหมือนแคคตัส แต่ไม่ใช่แคคตัสนะคะ ทนทานกว่าแคคตัส และก็อยู่คนละวงนะคะ แต่การเลี้ยงดูเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือรดน้ำ2ครั้งต่อ1สัปดาห์นะคะ อย่ารดบ่อยเพราะว่าจะเน่าตายได้นะคะ เหมือนแคคตัสนั่นเองนะ เห็นไหมคะว่า กุหลาบทะเลทรายสีสันดอกเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ ต่อมานะคะก็คือ หลายๆคนเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะคะ คือคนไทยเชื่อว่าชื่อชวนชมเนี่ย เพราะว่า เป็นชื่อที่มีความหมายดีนะคะ ชาวจีนก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลปลูกแล้วร่ำรวยนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความร่ำรวยนะคะ นี่ความเชื่อนะ ใครอยากรวยก็ให้ปลูกไว้ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมปลูกแล้วนะคะ ก็ต้องทำมาหากินด้วยนะ ไม่ใช่ปลูกแล้วนั่งอยู่เฉยๆก็อันนั้นก็ไม่รวยขึ้นมาได้นะคะ เรามาดูว่า ราคาเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับตรงไหนนะคะ ดูยังไงสวยดีกว่าดูยังไงสวย ดูที่ตรงโขดเนี่ยค่ะ โขดก็คือลำต้นนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสวย แล้วก็โขดสวยด้วยนะคะ โขดใหญ่ ทรงสวยนะคะ จะแพง ดังนั้นคนเลี้ยงนะคะ เขาจะขุนตรง พร้อมกันก็คือทั้งโขดแล้วก็ทั้งดอกด้วยนะคะ ดอกสวยแล้วก็โขดสวยด้วยนะคะ ก็คือลำต้นของเขานั่นเองนะคะ โขดนะ อันนี้นะคะ ซูมให้ดูกันนะคะ ก็มาถึงชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ย ชื่อว่าออดีเนียม เขาไม่ใช่แคคตัสนะคะ ชวนชมไม่ใช่แคคตัสอยู่คนละวง แล้วก็มีความทนทานกว่านะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็เสียบยอดด้วยนะคะ ปักชำได้แต่ว่าต้นจะ ดีไม่เท่านะคะ สวยไม่เท่า อันนี้เดี๋ยวนกจะตัดให้ดู <laughs> มีดไม่ค่อยคมนะคะ ก็คือตัดให้ดูว่ายางของเขาเนี่ย มีพิษนะคะ ต้องระวัง โซนนี้เป็นโซนที่คุณพ่อไม่ห่วงเท่าไหร่ คือไม่ห่วงห้าม ไม่ใช่เขตห่วงห้ามนะคะ อันนี้เข้ามาเดินเล่นได้นะ เห็นนะคะว่ายางเขาเนี่ยจะเป็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ ยางของเขาเนี่ยจะเป็น สีขาวนะคะ น้ำยางของชวนชมเนี่ยจะมีพิษนะคะ ห้ามเข้าตานะคะ เห็นไหมคะ สีขาว เข้าตาแล้วนะ ตาจะอักเสบได้นะคะ ห้ามกินนะคะ เพราะว่ามีผลต่อระบบหัวใจ ไม่ควรให้ถูกผิวหนังเลยนะคะ คนมือบอลเอามือไปป้ายแล้วนะคะ ใครที่ผิวบางนะคะ ไม่ควรจะโดนยางของเขาเลยนะคะ จะทำให้เป็นผื่นแดงได้นะ ยางเนี่ยมีพิษนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นไม้ที่เกิดในเมืองไทยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศแอฟริกา แถวแทนซาเนีย แล้วก็เคนยานะคะ ไม่ใช่ไม้พื้นเมืองของประเทศไทยนะ แต่ว่าค้นพบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเข้ามาไทยเนี่ยในช่วง ในตอนไหนนะคะ พศอะไรนั้นไม่รู้ แต่ว่าเข้ามาช่วงสมัยค้นพบเนี่ยค้นพบ สมัยรัชกาลที่6นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าสับสนกับลั่นทมหรือว่าลีลาวดีนะคะ เพราะว่ามองเผินๆแล้วเนี่ย ต้นแล้วก็ดอกเนี่ยจะคล้ายลั่นทมแล้วก็ลีลาวดีมากนะคะ เพราะว่าเขาจัดอยู่ในวงเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ คล้ายๆกันนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยนกเคย คิดว่ามันเป็นต้นชนิดเดียวกันนะคะ สมัยเด็กเรายังแยกแยะไม่ออกนะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะ ก็คิดว่า เอ๊ะมันใช่อันเดียวกันไหม เพราะว่าลำต้นคล้ายๆกัน แต่ว่าชวนชมเนี่ย ต้นเขาจะโตช้ากว่าลีลาวดีนะคะ มาถึงสูตรดินนะคะ สูตรดินปลูกเนี่ยใช้ดินปลูก แคคตัสได้ไหม จริงๆแล้ว ใช้ดินปลูกแคคตัสได้ แต่ไม่นิยมนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทนกว่าแคคตัสนะคะ ดังนั้นเซียนปลูกเนี่ยทั้งหลายเนี่ยท่านมักจะใช้สูตรดินที่ชื้น ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังเน้นที่ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ ต้นเขาใหญ่มากนะคะ หากใช้ดินปลูกแคคตัสเนี่ยจะเปลืองมากเลยนะคะ ก็อาจจะต้องรดน้ำบ่อยกว่าด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิป แนะนำชวนชมไม้ที่เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์พันไม้ .com รักบ้านเกิด .com คมชัดลึก .com แล้วก็ wikipedia.com ด้วยนะคะ นกก็ หาข้อมูลมาจากตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกหาสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ หลายๆสายพันธุ์เพื่อให้ เพื่อนๆหลายๆคนทุกๆคนนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับ ได้รู้ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ